ครับผมวันนี้ก็มาถ่าย spot ครับผม spot ที่โปรโมทคอนเสิร์ต The Winner Project ครับผม สนุกครับ แล้วก็ทำงานง่ายเพราะว่าทำงานกับ professional ครับ กับเหล่าบรรดาทีมงานจากเกาหลีนะครับและเป็นการถ่ายทำคอนเสิร์ตนะครับที่เป็นแบบ ทรี ดี ครั้งแรกในประเทศไทยครับ
แต่ละคนต่อสู้กับอุปสรรคในในรูปแบบที่ต่างกัน ซีนที่รู้กำแพงก็เหมือนมีความหมายว่าเราต่อสู้กับอุปสรรคอะค่ะ
อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับให้มาเป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์ครั้งนี้
ทุกคนดูแล้วต้องจดจำไม่ลืมอะค่ะ
วันนี้เรามาถ่ายหนังโปรโมทคอนเสิร์ตซีนของผมนี่จะเป็นซีนที่วิ่งมาแล้วก็กระโดดข้ามรั้ว
ก็รับรองว่าการทำงานในครั้งนี้เนี่ยที่เราจะทำให้เป็นภาพสามมิติเนี่ยจะต้องออกมาสวยถูกใจทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ
การที่ หก แชมป์ เอ เอฟ เนี่ยไม่เคยมารวมตัวกันก่อนเลย แล้วมีครั้งนี้ครั้งแรก น่าจะบอกได้เลยว่า มันยิ่งใหญ่อลังการมาก
อยากที่จะเชิญชวนทุกๆคนครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา The Winners เอ เอฟ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์สามมิติคอนเสิร์ตครั้งแรกในประเทศไทยครับ
รู้สึกว่าตื่นเต้นแน่ๆนะครับ
มันสุดยอดจริงๆครับผม
ก้าวข้ามทุกขีดจำกัดความบันเทิง ยิ่งใหญ่ด้วยทุนสร้างมหาศาล อลังการกับทีมงานและเทคนิคระดับอินเตอร์ ครั้งแรกของคอนเสิร์ตที่บันทึกด้วยระบบดิจิตอลสามมิติเต็มรูปแบบ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการพลิกมิติใหม่แห่งวงการคอนเสิร์ตเมืองไทย Krungsri The First ทรี ดี Concert Victory of the Winners อาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ที่ Indoor Stadium หัวหมากโทร ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 กด สี่ ทุบทุกประสบการณ์การรับรู้ของคุณด้วยดิจิทัล สาม มิติ สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมารีฟรานซ์บอดี้ไลน์ทัวร์อบกรอบกรีนนัทไฮสปีดอินเทอร์เน็ตจาก True Online ร่วมสนับสนุนโดย
เมื่อกี้ได้ดู spot ไปแล้วนะคะ ก็ ทะลุออกมา
มันตื่นเต้นมาก มันเข้ามาจริงๆเลย
ตื่นตาตื่นใจมากเลยนะคะ
ไม่เคยไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้มาก่อนค่ะว่าหินเหินหรือกระดาษเนี่ยมันก็จะกระเด็นใส่หน้าเลยทันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแบบผงะตัวตัวหนีด้วยประมาณว่าจะโดนหน้าเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งหกคนเท่สุดๆหล่อสุดสวยสุดๆ
จะมีความรู้สึกว่าเหมือนกับว่าเราเนี่ยได้ใกล้ชิดกับนักล่าฝันของเรามากยิ่งขึ้น
สุดยอดมากๆเลยค่ะ
ไม่พลาดแน่นอนค่ะ
เพราะนี่เป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกของเมืองไทยนะคะ
หลังจากที่ถ่ายกันหนักหนา แต่ดูเสร็จแล้ว สุดยอดครับคอนเสิร์ตนี่พลาดไม่ได้นะครับ
Krungsri The First ทรี ดี Concert Victory of the Winners อาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ที่ Indoor Stadium หัวหมากโทร ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 กด สี่ ทุบทุกประสบการณ์การรับรู้ของคุณด้วยดิจิทัล สามมิติ